สวัสดีค่ะ ตามต่อกันนะคะ เมื่อกี้เกิดการเกร็งนิดน้อยนะคะ แต่ว่าเราก็ถามแล้วนะคะ น้องบอกว่าไปได้ครับพี่กุ้งนะคะ ถ้าไปได้พี่กุ้งก็ไปต่อให้นะลูกนะ แต่ว่า ขออนุญาตในเรื่องของความละเอียดนิดนึงนะลูกนะ เราไม่สามารถทำได้ทุกเม็ดนะคะ ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าได้ แต่พี่กุ้งจะพยายามเอาไปให้ไวที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดแล้วกันนะลูกนะ อืมขออย่างเดียวนะลูก พยายามอย่าเกร็งนะลูกนะ เจ็บได้นิดหน่อย เจ็บได้นะลูกนะ นิดหนึ่งนะลูก เพราะถ้าเราเวลาเราเกร็งปุ๊บ เวลาการกดอะลูกหัวมันจะไม่ออก ไม่สุดไม่สวย อ้าว ตื่นแล้วโว้ย นิดหนึ่งนะลูกนะ หายใจไม่ออกบอกนะลูก หายใจไม่ออกบอกนะลูกนะ อืม เบาๆลูกเบาๆ แม่ๆที่บ้าน ถ้าดูอยู่ ถ้าน้องเป็นแบบนี้ แม่ๆต้องให้น้องมากดออกนะคะ จะได้หายนะ อืม น้องเก่งมากเลยลูก ตามสัญญานะลูกนะ ห้านาทีลูกนะ ตามสัญญาอึดใจเดียว อืม กุ้งกิ้งเพิ่งตื่น น้องแงงนิดนึงนะคะ อืม อืม ใกล้แล้วลูก เดี๋ยวจะพอแล้วนะ เดี๋ยวให้หนูไปพอกหน้าด้วยมาร์คสาหร่ายก่อนนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมากดกันใหม่ฝั่งนี้นะลูกนะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ฟังพี่กุ้งนะลูกนะ เอาเท่าที่ลูกค้าไหวนะลูกนะ ตามสัญญา นิดนึงลูก อึ๊บ พอแล้วค่ะ อ่ะ ฝั่งนี้พอแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราเอาออกให้ได้แบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้ว ไม่ลืมทำอะไรคะ เช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็มาร์ก ลดเชื้อสิวนะคะ ทำให้หัวสิวหลวมแล้วกดออกได้ง่ายมากๆ ก็คือละลายหัวสิวของเรานะคะ หลังจากนั้นมาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิว สุดท้ายเลยนะคะ ตัวสร้างผิวนะคะ ล้างสารพิษสารเคมีสารตกค้างใต้ผิว พี่กุ้งกดสิวแนะนำเลยนะลูกนะ ตัวมาร์กสาหร่ายลดสิวให้พอกหลังจากการกดสิวไม่ว่าจะกดเองหรือกดที่ไหนนะคะ พี่กุ้งแนะนำเลยว่าต้องพอกนะลูกนะ เพื่อลดการอักเสบลดการแดง และโดยที่เรานะคะ พี่กุ้งไม่ลืมเลยลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิวทุกสาขาต้องพอกให้กับลูกค้าของเราทุกคนนะคะ เพราะช่วยลดอักเสบลดแดง แล้วก็ลดการเกิดสิวใหม่นั่นเองนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ